ทำคลิปหนอทำคลิปหนอ ทำเถอะหนอ ยาฮัลโหลสวัสดีครับพบกับผมในรายการ OnoderaTV อยู่กับผมในช่วงรีวิวอนิเมะนะฮะก็ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่เพิ่งผ่านวันเข้าพรรษานะฮะซึ่งไม่รู้ว่าผมจะพูดทำไมนะแต่ที่ว่าคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงอนิเมะใหม่ในซีซั่นนี้แท้ๆแต่ผมก็จะมาพูดถึงวันเข้าพรรษานะก็แต่วันเข้าพรรษาก็จะได้หยุดกันยาวนะแต่ส่วนผมก็ไม่ได้หยุดนะฮะโอเคก็ตามนั้นแหละฮะก็ขอโทษทุกๆคนเลยนะฮะที่คลิปนี้อาจจะมาช้าเล็กน้อยนะฮะเพราะว่าติดวิจัยนะเพราะว่าอาจารย์ที่ผมทำวิจัยเป็นโปรเจกต์วิจัยอ่ะนั่นแหละที่ผมทำวิจัยส่งเขาก็ไม่ให้ผ่านสักทีนะซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมนะฮะมันก็เลยทำให้การทำคลิปของผมนั้นล่าช้านะฮะก็สำหรับใครที่รออยู่นะก็ต้องขอพระใจอย่างยิ่งนะฮะขอพระใจอะไรวะนี่กูคุยกับใครวะเนี่ยก็สำหรับวันนี้ผมก็มีอนิเมะเรื่องหนึ่งนะที่จะมาพูดถึงให้ได้นะซึ่งอนิเมะเรื่องนี้ก็เป็นอนิเมะที่แบบค่อนข้างดังพอสมควรนะฮะซึ่งเป็นอนิเมะอะไรนั้นเราก็ไปชมกันเลยนะฮะ
This is my world judgment. Got nothing to say. もしも他に何かもしかそうこういうさ風が dreamer が僕の中 We'll say yeah, we'll say yeah.
ก็อนิเมะที่ผมจะมาพูดกันในวันนี้ก็คือเรื่อง Re:Zero Season 2 นะฮะที่เพิ่งมาได้นะซึ่งวันที่ผมอัดคลิปเนี่ยคือ Re:Zero Season 2 เนี่ยมันมาทั้งหมดแล้วก็คือจำนวน2ตอนด้วยกันนะฮะซึ่งอนิเมะเรื่องนี้ใครๆหลายๆคนก็น่าที่จะรู้จักนะฮะแต่ผมจะใครที่ไม่รู้จักผมก็จะเล่าเรื่องย่อให้ฟังแล้วว่าเรื่องนี้มันมีความเป็นมาอย่างไงนะฮะนัตสึกิซูบารุหนุ่มญี่ปุ่นที่ถูกส่งมาต่างโลกโดยไม่ทราบสาเหตุเขาได้พบกับเอมิเลียและพับหลังพบเหตุที่ทำให้ตนและเอมิเลียถูกฆ่าเขาพบว่าเวลาถูกย้อนกลับมาตอนที่ตัวเขาเริ่มมาโลกนี้ได้อีกครั้งและเป็นเช่นเดิมทุกครั้งทำให้เขาต้องพยายามหาวิธีที่หลุดพ้นจากลูปที่ไม่รู้จบนี้และออกเดินทางเพื่อหาสาเหตุที่เขามาโลกนี้เรื่องนี้ก็จะเป็นอนิเมะต่างโลกนะก็จะมีกองอวยมากมายนะที่แต่ใครหลายๆคนก็อวยเอมิเลียหลายๆคนก็อวยเลมกันไปนะส่วนตัวผมนะผมก็อวยเลมนะฮะแต่ว่าผมก็จะพยายามที่จะเป็นกลางให้มากที่สุดในการทำคลิปนี้นะฮะก็เรื่องนี้ไม่ต้องบอกนะว่าใครคือนางเอกก็คือเลมนางเอกแน่นอนนะฮะนั่นกูหาตีเดี๋ยวนะไงไอ้สัตว์เดี๋ยวก็โดนดราม่าอีกอะโอเค ก็สำหรับเรื่องนี้เราก็จะมาพูดกันในซีซั่นที่2นะส่วนซีซั่นที่1นะเราก็จะพูดกันเล็กน้อยนะฮะเรื่องนี้นะฮะก็หลังจากความเดิมตอนที่แล้วหลังจากที่สู้กับปลาวาฬตัวสีขาวในซีซั่นที่แรกนะฮะในซีซั่นที่2มันก็จะประจบต่อกันกับในซีซั่นที่แรกหลังจากที่ชนะปลาวาฬมาได้นะฮะก็คือหลังจากที่ชนะปลาวาฬได้เสร็จเรมที่กำลังจะตามไปสมทบกับซูบารุก็ได้เจอกับผู้ชายปริศนา2คนนะฮะที่มาจากลัทธิแม่มดนะฮะก็ลัทธิแม่มดคืออะไรสำหรับใครที่ไม่เคยดูภาคแรกลัทธิแม่มดก็คือไอตัวผมเขียวๆที่อยู่ในภาคแรกที่มันเหมือนกับตัวโรคจิตนิดนึงอ่ะตัวจิตหลอนๆนะฮะก็จะเป็นตัวประมาณนั้นแต่ว่าก็ไอ2คนที่มาในซีซั่นที่2นี่ก็จะแตกต่างกันไปนะอีกคนนึงก็จะเป็นหนุ่มหล่อนะผมขาวๆอีกคนนึงก็จะเป็นแบบผมยาวๆโรคจิตนะฮะคล้ายๆกับไอหัวเขียวเลยนะฮะซึ่งไอ2ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะโหดมากนะโดยเฉพาะไอหัวขาวนี่คือใครทำอะไรมันไม่ได้ฮะเท่าที่ผมดูขนาดเริ่มยังแพ้คิดดูนะฮะส่วนใครที่ยังไม่เคยดูเรื่องนี้นะฮะผมก็แนะนำมาให้ไปลองดูกันได้นะคือถ้าเกิดดูเรื่องเนี้ยแรกๆนะฮะในภาคแรกของตอนที่1มันก็จะดูแบบงงๆงๆนิดนึงนะก็คือมันจะมีเหตุการณ์ซ้ำไปซ้ำมาก็คือเรื่องเนี้ยมันจะเป็นการเหมือนกับ reset เนื้อเรื่องก็คือเนื้อเรื่องมันก็จะวน loop ไปวน loop มาแบบเหมือนกับเราดูอนิเมะเรื่องหนึ่งซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมาดูไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆดูฉากเนี้ยฉากเดิมแบบไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆคือเหมือนกับดูซ้ำไปเรื่อยๆแต่พอเราดูมามันก็จะดูรู้สึกแบบว่าจะมีการผิดปกติไปแต่ละฉากนะฮะที่มันไม่เหมือนกันนะฮะก็จะมีการผิดปกติไปเหมือนกับเราจะลุ้นว่าไอ้ฉากเนี่ยมันจะเป็นยังไงต่อมันก็จะวนลูปอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยนะฮะก็สำหรับใครที่จะดูเรื่องนี้นะฮะคนที่สำหรับคนที่ไม่เคยดูนะก็แนะนำนะให้ทนดูไปก่อนนะฮะทนดูไปเรื่อยๆผมเชื่อว่าหลังๆก็คงจะสนุกแน่นอนนะฮะนั้นคะแนนใน Re:Zero ในซีซั่นที่2นะผมก็จะให้ 8.5 นะถือว่าสนุกเป็นพอสมควรนะแล้วก็ด้วยความที่ว่านางเอกเรื่องนี้เป็นหัวฟ้าที่ค่อนข้างสวยพอสมควรนะแล้วมีวาโมเอะและน่ารักนะฮะก็คือสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะได้ตั้งสรรค์ผลงานต่อไปนะจากคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะฝ่ายโยนาลา